พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของบริษัทเวสปิอาริโอประเทศไทยจำกัด ผู้นำเข้าและผู้จัดจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ 4 แบรนด์จากอิตาลี ประกอบไปด้วย Aprilia Moto Guzzi Piaggio และ Vespa ตลอดช่วงปี 2563 ที่ผ่านมา ผลก็ปรากฏว่า Aprilia นั้นมีตัวเลขการขายหรือตัวเลขการจดทะเบียนอยู่เพียงแค่ 2 คันเท่านั้น ซึ่งความจริงแล้วอาจจะมากกว่านี้ แต่ก็ถือว่าน้อยมากครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่า Aprilia นั้นไม่สามารถแจ้งเกิดในเมืองไทยได้ เปิดตัวมาแล้วหลายปีนะครับ ในงานมอเตอร์โชว์มอเตอร์เอ็กซ์โปยอดจองเป็นศูนย์ก็หลายครั้ง กินไข่ต้มก็หลายปี เหตุผลสำคัญก็เป็นเพราะว่า Aprilia นั้นแจ้งเกิดเมืองไทยช้าเกินไป ถ้า 10 ปีที่แล้ว ตอนที่ Vespa บุกเข้าสู่ตลาดเมืองไทย มาพร้อมกับ Aprilia ซึ่งณขณะนั้นหลายแบรนด์ดังของยุโรปยังมีราคาที่สูงอยู่ ยังไม่ได้มีการนำเข้ามาประกอบในเมืองไทย ถ้าราคาในช่วงเวลานั้นถือว่าใกล้เคียงสูสีกัน แต่พอปล่อยเวลาให้เนิ่นนานออกไป ก็เลยทำให้ Aprilia นั้นกลายเป็นว่ามีราคาที่สูงกว่าค่ายอื่นๆ เพราะว่าทั้งดูคาติ ไทรอัม BMW ก็มาใช้โรงงานเมืองไทยเป็นฐานการประกอบ และฐานการผลิตที่สำคัญ ราคาก็เลยถูกลง สุดท้าย Aprilia ก็เลยมีราคาค่าตัวที่สูงโด่งกว่าใครเพื่อน จึงไม่สามารถแจ้งเกิดในเมืองไทยได้ รวมถึง Piaggio ก็เช่นกันครับ ในปี 2563 ที่ผ่านมา มีตัวเลขการจดทะเบียนอยู่ที่ 8 คันเท่านั้น ความจริงแล้ว Piaggio นั้นเป็นแบรนด์หลักของกลุ่ม Piaggio Group แต่ปรากฏว่าไม่สามารถทำตลาดในเมืองไทยได้ ตั้งแต่เปิดตัวปีแรกมาถึงวันนี้ ก็ขายได้เพียงแค่ไม่กี่คัน หลักหน่วยหลักสิบเท่านั้นครับ ปัญหาสำคัญของ Piaggio ก็คือว่า เป็นชื่อยี่ห้อที่คนเรียกยากที่สุด ตลอดช่วงเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาที่มีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย จากหลายบริษัทผู้นำเข้า ไม่เคยมีการเรียกชื่อถูก หรือเรียกชื่อแล้วติดหูคนแต่ประการใด สมัยก่อนบางคนเรียกว่าเปียกโจ เพียวโจ เพียกจิโอ มาวันนี้ชื่อที่เป็นทางการก็คือ Piaggio ออกเสียงเรียกยากมากครับ เพราะฉะนั้น ถ้าชื่อรุ่นยังเรียกไม่ถูก โอกาสขายแทบไม่มีเลย ก็ไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมคนไทยถึงไม่ให้การต้อนรับ Piaggio มากเท่าที่ควรจะเป็น ขณะที่ Moto Guzzi อีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่พอจะมีโอกาสแจ้งเกิดเมืองไทย ตลอดปี 2563 ที่ผ่านมานั้นทำยอดขายได้เพียงแค่ 20 คันเท่านั้น เหลือเชื่อครับว่า 3 แบรนด์ดังของอิตาลีไม่สามารถแจ้งเกิดในเมืองไทยได้ แต่อย่างไรก็ตามครับ Vespa แบรนด์หลักของบริษัทเวสปิอาริโอในวันนี้ ตลอดช่วง 10 ปีที่ผ่านมา มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในปี 2563 ทำสถิติตัวเลขการขายสูงสุดเท่าที่เคยมีมาก็คือ 28,000 คัน มากกว่าปี 2562 ที่ทำได้ 21,700 คัน แม้ว่าในปี 2563 ที่ผ่านมา ปัญหาของโควิด -19 ระบาดไปทั่วโลก ตลาดมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยมีการปรับตัวลดลง แต่ว่า Vespa นั้นมีการเติบโตสวนกระแส และในปี 2564 ก็คือปีนี้ คาดหมายได้ว่า Vespa นั้นจะมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นไปอีก ทะลุเกินกว่า 30,000 และน่าจะทะลุถึง 35,000 คันต่อปี ส่งผลให้ตลาดรวมของสกูตเตอร์คลาสสิกมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง คู่แข่งรายสำคัญก็คือแลมเบรตต้าก็มีการเติบโตมากขึ้นเช่นกัน รวมถึงเปอร์โยน้องใหม่นะครับก็มีการทำตัวเลขการขายได้พอสมควรในปีที่ผ่านมา ขณะที่ Royal Alloy นะครับก็มีตัวเลขการขายที่ทำได้ดีนะครับอาจลดลงกว่าปี 2562 ลงเล็กน้อย แต่ก็ถือว่ายังมีตัวเลขการขายที่น่าพอใจ รุ่นที่ขายดีที่สุดของ Vespa ในขณะนี้ก็คือ Sprint 150 รวมแล้วเกือบ 9,000 คันครับ ขณะที่ S125 นั้นรวมแล้วก็ประมาณ 6,000 คัน และในส่วนของ Sprint 125 ประมาณ 3,600 คัน อีกรุ่นหนึ่งก็คือ LX 125 รุ่นนี้ก็มียอดขายตลอดปีทั้งสิ้นเกือบ 4,000 คัน นับได้ว่า Vespa นั้นมีโมเดลที่หลากหลาย ทั้งขนาด 125 และ 150 ซีซี ที่เป็นตลาดใหญ่ เรื่องราวของ Vespa จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ